ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆทุกท่านนะครับผมทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะครับผม กระผมเซียนโป้นะครับผม พบกันในช่องหาทำไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม วันนี้เป็นวันแรงงาน แห่งชาตินะครับผม วันนี้หยุดงานนะครับผม ก็ เลยมาเลาะหาป่าผักหวานนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับผม ผักหวานป่าวันนี้มาตามล่าหาผักหวานป่ากันนะครับผม พบกับกับผมเซียนโป้ในช่องหาทำไปเรื่อยๆนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ในช่องหาทำไปเรื่อยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มาลุยกันเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมียอดสวยๆหรือเปล่าหรือแก่ไปหมดแล้วนะครับผมวันนี้ มาครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศ บนเขานะครับผม ประมาณหกโมงเช้านะครับผมหกโมงเช้า ลุยครับผมลุย วันนี้ลุยกันเลยครับผม ก็ขึ้นมาได้สักพักก็ เจอแล้วนะครับผม ก็ยังมียอดให้เก็บอยู่นะครับผมผักหวานป่า นี่นะครับผม เพิ่งออกใหม่บางทีก็พอได้สวยอยู่นะครับผม นี่นะครับผม นี่แหละครับผม สวยๆเลยครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับผม นี่นะครับผมต้นหนึ่งก็ได้ประมาณขนาดนี้นะครับผม นี่นะครับผม ไปต้นต่อไปครับผม มาชมบรรยากาศ บนยอดเขาด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมี เยอะมีน้อยประการใดนะครับผมไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ ผมเซียนโป้ก็ หยุดงานนะครับผมถือโอกาสหยุดงานก็เลยมาหาผักหวานนะครับผม ก็ลองเดินเลาะดูนะครับผม มีเยอะมีน้อยค่อยว่ากันนะครับผม ไปกันเข้าไปต้นต่อไปครับผม นี่นะครับผม กาดยอดเขา ชมต้นต่อไปนะครับผม ยอดจะสวยไม่สวยไม่รู้ครับผม ไปก็เข้าไป ก็เดินมาสักพักแล้วครับผม ต้นนี้ไม่ได้ขึ้นมาดูนานแก่หมดแล้วนะครับผม นี่นะครับผม ผักหวานป่าแก่หมดแล้วนะครับผมต้นนี้ เดี๋ยวหายอดอ่อนนะครับผม ไปดูต้นต่อไปกันเลยนะครับผม ต้นเมื่อกี้แก่หมดแล้วนะครับผม ดูต้นต่อไปกันเลย บางทีไม่ได้มานานหรือต้นที่หลงตานะครับผม อาจจะแก่ไป มากนะครับผม แต่เก็บไปผัดไข่อร่อยนะครับผม สำหรับที่ยอดอ่อนๆก็ เก็บไปขายก็พอได้อยู่นะครับผม วันนี้ จะลองมาขึ้นเขาสักพักดูนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีเยอะมีน้อย ก็คอยติดตามรับชมนะครับผม อาจก็ยังพอมีนะครับผม แต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าเยอะหรือน้อยนะครับผม ถึงยอดเขา บางทีมีนะครับผม มีแต่ก็มีคนมาเก็บไปก่อนหน้านี้นะครับผม นี่นะครับผม ยอดเฮี้ยนนะครับผม บอกเก็บไปแล้วนะครับผม ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม พอดี แบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปเปลี่ยนแบตที่รถแล้วก็จะมาอีกสักรอบนึงนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม จะเก็บแบตไว้ถ่ายบรรยากาศบนเขาให้ดูอีกสักรอบนะครับผม สวัสดีครับ ขอสวัสดีนะครับผม พี่ๆน้องทุกท่านนะครับผม ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะครับผม สวัสดีครับ คลิปนี้สวัสดีครับ